สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเช้านี้ค่ะไปเก็บผักกันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้นะคะนกก็ ยืนอยู่หลังบ้านเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บแตงกวากันอีกค่ะ แตงกวานะคะ ของเราเก็บได้อีกแล้วค่ะ เก็บได้ทุกวันจริงๆค่ะ แตงกวานะคะ ทุกคนแล้วนี่ นี่นกก็เพิ่งจะเก็บ กระเจี๊ยบนะคะ ได้มาสี่ห้าฝักนะคะ กระเจี๊ยบเนี่ยค่ะ ต้นกระเจี๊ยบที่นกปลูก เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะกำลังออกจับดอกนะคะ ต้นก็ไม่สูงมากนะคะ ต้นเขาก็เตี้ยๆหรือเขาไม่ค่อยงาม นี่นะคะกระเจี๊ยบ เนี่ยมีฝักด้วยนะคะ แต่ก็ยังเล็กอยู่ เราก็ยังไม่เก็บเนาะเนี่ยค่ะ ก็ปลูกอันนี้ใบยี่หร่านะคะ ทุกคนใบยี่หร่างามมากนะคะ ได้น้ำฝนนี่กระเจี๊ยบ ทุกคนต้นกระเจี๊ยบก็ปลูกไว้หลายหลายต้นอยู่เนาะก็กำลังติดดอกนะคะ เนี่ย กำลังจับดอก กำลังจับดอกแล้วก็ติดฝักนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีฝักเล็กๆยังไม่ใหญ่นะคะ ก็ได้มา นี่ค่ะ ได้มาสี่ห้าฝักนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยว ไปเก็บไอ้นี่กันค่ะ แตงกวาค่ะ ทุกคน นี่ค่ะก่อนจะเก็บแตงกวานะคะ ให้ดูมะเขือเทศ นี่ ต้นสูงมากนะคะ สูงเท่านกแล้วเนี่ยนี่กำลังจับดอกเหมือนกันนะคะ มะเขือเทศหลังบ้านนะคะปลูกมะเขือเทศไว้เยอะมากนะคะ ไว้หลายสวนมาก หลายที่อะค่ะ ที่ละห้าหกต้นนะคะ ตรงนี้ก็หลังบ้านใกล้ๆเลยลงมาก็เก็บได้เลยนะคะตำส้มตำกำลังจับดอกเนาะ นี่ค่ะ โหระพา นี่ แล้วก็นี่สวนมะเขือเปาะมะเขือม่วงมะเขือยาวนะคะ มีหมดเลย ก็กำลังงามนะคะ ต้นนี้นกคิดว่าน่าจะเป็นมะเขือยาวนะคะ เนี่ย นี่ค่ะแตงกวา ทุกคนนี่ค่ะสวนแตงกวา อยู่หลังบ้านนะ ต้นแตงกวา เดี๋ยวนกจะให้เพื่อนๆดู นี่นกมายืนอยู่หลังบ้านนะเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นบ้านนะคะ แล้วก็ปลูกไว้ข้างหลัง แบบนี้นะคะ เพราะว่าเดิมทีเป็นต้นมะม่วงกอไผ่อะไรเงี้ย แล้วน้ำท่วมก็ตายหมดนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆก็เลยเอาผักมาปลูกแทนเนาะ คนนี่ค่ะเดี๋ยว เก็บแตงกัน เมื่อวานก็เก็บนะคะ ทุกคน นี่เมื่อวานก็เก็บได้หลายลูก เนี่ยกินนกนะคะ กินแกงจืดแตงกวา สองวันแล้วนะทำสองวันแล้วค่ะ แต่ก็ขายดีนะคะทำทีไรก็หมดนี่แตงกวา หนึ่งลูก แล้วก็ นี่ค่ะด้านใน ชึบอาจจะลำบากนิดนึงเพราะนกถือมือเดียวเนาะนี่ นี่นะคะ สองลูก นี่ข้างในเห็นไหมทุกคน เห็นไหมสองลูก เดี๋ยวนกเอาลูกนี้ก่อน ชึบนี่ค่ะ ว้ายหล่น นี่ค่ะเอามาวางก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเอาอีกลูกหนึ่งค่ะ ข้างใน เอามาไม่หมดนะเมื่อกี้ <laughs> ถือมาไม่หมด นี่ค่ะ แตงกวานี่ ด้านล่างก็มีนะคะ ลูกกระป๋องกระแป้งก็เอานะทุกคน นี่ค่ะ แตงกวา ชึบ นี่เห็นไหม ได้สี่ลูกแล้วค่ะทุกคน แล้วทุกคนดูนะ ด้านบน นี่ เห็นไหม เขาก็ ทยอยติด จับลูกอีกเยอะมาก นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม อุ้ย มีลูกน้องวิ่งด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ทยอยจับอีกเยอะเลยทุกคนนี่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ มีไหม นี่ค่ะข้างล่าง ลูกยังเล็กอยู่นะ นี่ค่ะ นั่น โอ้ย กินจนเบื่อแล้วเนี่ยทุกคน นี่เห็นไหม ทุกคนดูลูก ซูมมาเนี่ย เนี่ย อ่าไม่ซูม เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเนี่ย ดูลูกนะคะ ได้อีก หลายชุดเลยนะคะ นี่ทุกคนลูกกำลัง ลูกกำลังโตนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เนาะ เอาไว้ก่อนทุกคน นี่ ดูสิ เขาลูกเยอะมาก เนี่ยค่ะ ปลูกไว้หลังบ้านแบบนี้ทุกคน แตงกวา โห นี่ด้านในด้านล่าง ทุกคนดู นี่เก็บชุดต่อไปก็หลายหลายลูกเหมือนกันนะเนี่ย นี่ทุกคนดู เยอะมาก นี่ค่ะ โอเคค่ะนี่ สวนแตงกวาของเรานะคะ หลังบ้าน เก็บกินได้แบบ ปลูกทิ้งไว้ไม่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ ซื้อเมล็ดมาปลูกนะคะ เอ่อของนกเป็นตาสอนแดงนะคะ ซื้อมาซองละยี่สิบห้าบาทนะคะ แต่ปลูกไม่หมดนะคะ ปลูกแค่ครึ่งซองนะคะ ปลูกครึ่งซองแล้วอีกครึ่งซองนกก็เอาไปแบ่งให้แม่นะคะ แม่แฟนปลูกบ้านติดๆกันนะคะ เขาก็ไปปลูกก็งามมากนะคะ งามกว่านกอีกนะคะ ดกมาก โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูดอกแคกันค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดอกแคหน้าบ้านกันนะ เนี่ยในรอง ทุกคนเห็นไหมที่นกปลูกในรอง เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ในรองปูนแบบนี้นะคะ เมื่อวานก็เก็บไปแล้วนะคะ หนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยววันนี้มาเก็บอีก เพราะว่าเขาดอกเขาออกทุกวันนะคะ แล้วก็บานทุกวัน เนี่ย แล้วก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บ หลายครั้งละ นี่ค่ะ ดอกแค จึบ นี่ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ กินกับน้ำพริก ดอกแค เขากำลังดอกตุ่มๆนะคะ ทุกคน เนี่ย ทุกคนเห็นไหม กำลังดอกเล็กๆตุ่มๆ นี่ค่ะ หวานมากเลยนะคะ ดอกแคของเรา นี่ ปลูกไว้สองรองนะคะ แล้วก็รองนี้อีกรองนึง นี่ก็มีดอก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราหาดอก ไม่มีละนี่ค่ะ ซูมไหม เดี๋ยวนะคะทุกคนทำไมมันไม่ซูม นี่ค่ะดอกแค นี่ค่ะทุกคนผักของเรานะคะเช้านี้เดี๋ยวเราไปดูบวบกันค่ะมีบวบเหลี่ยมด้วยนะคะนู่นนะอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหม ทุกคนเห็นค้างดอก บวบเหลี่ยมไหม นั่นนะคะปลูกไว้เนาะ ไปดูว่ามีลูกหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคนกำลังติดลูกเล็กๆนะนี่บวบเหลี่ยม นู่นนะคะลูกด้านบนนะคะเห็นไหม เนี่ยลูกมีลูกด้านบนห้อยด้านบนนะนู่นนะคะ ตรงเตงตรงเตง นี่ค่ะก็ บวบเหลี่ยมปลูกไว้ ข้างบ้านนะคะเอาไว้เก็บทุกคนแต่ลูกมันไม่ยาวอ่ะนกก็สงสัยเหมือนกันเนี่ยดูทุกคนสั้นๆเก็บไปเลยเมื่อวานก็เก็บได้หนึ่งลูกนะ นี่อีกลูกหนึ่งเดี๋ยวเก็บไปเลย นี่ นี่นะคะบวบเหลี่ยม นี่ค่ะปลูกไว้เห็นไหมทุกคน เนี่ยค่ะบวบเหลี่ยมเราปลูกไว้ ข้างบ้านนะ เก็บวันละลูกสองลูกเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะ ทุกคน นู่นเดี๋ยวนกเอาลูกใหญ่ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนที่ห้อยอยู่ มาแล้วนี่ค่ะบวบเหลี่ยม คนนี่ค่ะ นี่ผักของเราเช้านี้นะคะทุกคน ผักสดรอบบ้านนะคะและที่สำคัญนะคะฟรีนะคะไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทนะคะยุคนี้ยุคประหยัดนะคะปลูกผักกินเองนี่ค่ะได้หลายเมนูเลยนะคะนี่ค่ะผัดบวบใส่ไข่นะคะนี่แตงกวาก็ผัดใส่ไข่ได้นะคะตำแตงก็ได้หรือแตงกวายัดไส้ก็ได้นะคะนี่ ดอกแคต้มจิ้มน้ำพริกนะคะกระเจี๊ยบ นี่ค่ะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะพาเพื่อนๆนะคะมาเก็บผักกันอีกเรื่อยๆนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมนะคะ